เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วนะครับผมสำหรับนิยายพระรพสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่แปดร้อยสิบสามถึงแปดร้อยสิบสี่นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ แม้ว่าสัตว์ร้ายในขอบเขตปฐพีสิบดาวจะสปรังแต่มันก็ยังห่างไกลจากการจะเป็นคู่ต่อสู้ของเย่เทียนเย่เทียนสามารถฆ่าสัตว์ร้ายขอบเขตปฐพีสิบดาวตัวแรกได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็ทำการยึดทรัพยากรที่สัตว์ร้ายตัวนี้ได้ครอบครองเอาไปต่อจากนั้นเขาก็ตามล่าสัตว์ร้ายในขอบเขตปฐพีสิบดาวตัวอื่นต่อไปในตอนนี้เขายังไม่กล้าที่ฆ่าสัตว์ร้ายสิบดาวสิบตัวเพราะมันอาจจะถือว่าการที่เขาสามารถฆ่าสัตว์ร้ายสิบดาวได้สิบตัวมันอาจจะทำให้เขาสำเร็จภารกิจได้และเขาก็คงจะไม่โง่ขนาดนั้นในตอนนี้ทรัพยากรของดินแดนกำลังถูกปล้นโดยเย่เทียนซึ่งมันไปกระตุ้นความโกรธของสัตว์ร้ายในขอบเขตปฐพีสิบดาวจำนวนมากและสัตว์ร้ายสิบดาวบางตนถึงกับรวมตัวกันเพื่อปิดล้อมและสังหารเย่เทียนแต่เย่เทียนก็สามารถหลีกเลี่ยงพวกมันได้อย่างง่ายดายเขาไม่ได้กลัวสัตว์ร้ายเหล่านี้แต่เขาไม่ต้องการจะเสียเวลาเมื่อวันเวลาผ่านไปเย่เทียนก็ได้พบกับสัตว์ร้ายสองตัวที่มีพลังต่อสู้ของระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวสัตว์ร้ายทั้งสองนี้ได้หลับไหลอยู่ตลอดเวลาถ้าหากไม่มีใครไปรบกวนพวกมันหรือเข้าใกล้อาณาเขตของพวกมันพวกมันก็แทบจะไม่ตื่นขึ้นมาเลยแต่เย่เทียนได้มาอย่างที่นี้ด้วยเป้าหมายเดียวเท่านั้นซึ่งก็คือการรวบรวมทรัพยากรและเขาก็เชื่อว่าสัตว์ร้ายทั้งสองตัวนี้ที่มีพลังต่อสู้ระดับทั่วไปของระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวพวกมันจะต้องมีทรัพยากรที่หายากมากมายและมันอาจจะสามารถช่วยเย่เทียนพัฒนาได้เป็นอย่างมากยูนิคอร์นเขาเดียวอย่างนั้นเหรอเย่เทียนมาถึงหนึ่งในอาณาเขตของแม่ทัพสวรรค์ระดับหนึ่งดาวและที่แห่งนี้ก็มีสัตว์ร้ายระดับสิบดาวทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวพรสวรรค์ในการคัดลอกของเย่เทียนกวาดผ่านไปทั่วทำให้เขารู้จักชื่อและพรสวรรค์ของสัตว์ร้ายดูจากชื่อแล้วยูนิคอร์นเขาเดียวตนนี้น่าจะมีสายเลือดของยูนิคอร์นผู้แข็งแกร่งสายเลือดกิเลนในที่แห่งนี้ไม่ใช่สายเลือดกิเลนภายในจาวาเพราะสายเลือดกิเลนภายในจาวานั้นค่อนข้างอ่อนแอเพราะท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์กิเลนภายในจาวาก็ไม่มีแม้แต่ผู้สูงสุดที่แข็งแกร่งดังนั้นพวกมันจึงไม่ใช่สายเลือดที่ทรงพลังแต่สายเลือดกิเลนภายในโลกของวิหารกิเลนนั้นมาจากความโกลาหลดังนั้นพวกมันจึงทรงพลังเป็นอย่างมากมิฉะนั้นที่แห่งนี้คงจะไม่สามารถให้กำเนิดสัตว์ร้ายที่มีพลังต่อสู้ของระดับแม่สวรรค์ได้ ตุ้มยูนิคอร์นเขาเดียวสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนได้บุกรุกเข้ามาในอาณาเขตของมันดังนั้นมันจึงตื่นขึ้นและคำรามใส่เย่เทียนต่อจากนั้นมันก็พุ่งโจมตีเย่เทียนในทันทีพลังจิตการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เทียนใช้พลังจิตอันยิ่งใหญ่นี้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆแสงแห่งการทำลายล้างทะลวงผ่านร่างของยูนิคอร์นเขาเดียวต่อจากนั้นร่างของยูนิคอร์นเขาเดียวก็เริ่มยุบและแตกแต่มันก็ยังไม่ตายแต่ในเสี้ยววิแสงแห่งการทำลายล้างครั้งที่สองก็มาถึงคราวนี้ยูนิคอร์นเขาเดียวไม่สามารถป้องกันมันได้อีกต่อไปร่างกายของมันกลายเป็นผงธุลีและแม้แต่วิญญาณของมันก็ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้นตายแล้วอย่างนั้นเหรอเย่เทียนพึมพำยูนิคอร์นเขาเดียวตัวนี้แท้จริงแล้วมันไม่ได้อ่อนแออย่างน้อยมันก็มีพลังต่อสู้ของระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวขั้นสูงสุดแต่น่าเสียดายที่มันไม่มีสิ่งที่สามารถช่วยชีวิตได้ดังนั้นมันจึงยากที่ต้านทานเทคนิคการทำลายล้างครั้งใหญ่และมันก็ถูกฆ่าภายในสองการโจมตีของพลังจิตการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ในฐานะที่เป็นสัตว์ร้ายระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวยูนิคอร์นเขาเดียวควรจะรวบรวมสมบัติเอาไว้มากมายซึ่งหนึ่งในนั้นมันทำให้เย่เทียนมีความสุขเป็นอย่างมากย่าวิญญาณโลหิตระดับสูงสุดเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อเห็นยาอายุวัฒนะชนิดนี้นี่ไม่ใช่ยาอายุวัฒนะธรรมดาแต่มันเป็นยาวิญญาณโลหิตคุณภาพสูงที่สามารถเกิดได้หลังจากรดน้ำหนึ่งร้อยล้านปีด้วยโลหิตสายเลือดที่ทรงพลังมันแข็งแกร่งยิ่งกว่ายาโลหิตธรรมดาหลายเท่ามันไม่สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งและก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้แต่มันสามารถปรับปรุงเพิ่มความเข้าใจได้แม้ว่ามันจะเป็นการเพิ่มความเข้าใจในระยะเวลาสั้นแต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะเพิ่มความเข้าใจของผู้ตนระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวหลายร้อยเท่าในเวลาอันสั้นแต่ยาอายุวัฒนะชิ้นนี้ไม่ได้แค่เพิ่มความเร็วของความเข้าใจเพิ่มแค่หนึ่งร้อยเท่าแต่มันจะเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่าหรือแม้แต่หมื่นเท่ายกตัวอย่างเช่นหากผู้ตนอยู่ในคอครัวมันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะทะลวงผ่านและอาจจะต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีแต่เมื่อคุณใช้ยาวิญญาณโลหิตระดับสูงสุดคุณจะสามารถทำลายพันธนาการได้ในทันทีดังนั้นยาวิญญาณโลหิตคุณภาพสูงสุดจึงมีค่าอย่างมากสำหรับผู้ตนในขอบเขตแม่สวรรค์และยาวิญญาณโลหิตคุณภาพสูงสุดอาจจะเทียบกับสมบัติวิญญาณแห่งความโกลาหลทั่วไปหลายร้อยชิ้นและในความโกลาหลมันก็ไม่ได้มีขายหากมียาวิญญาณโลหิตคุณภาพสูงสุดอยู่ในความโกลาหลมันอาจจะทำให้เราแม่สวรรค์สามดาวหรือสี่ดาวต้องต่อสู้กันกำไรไปอย่างมากเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นหากเขาสามารถใช้ประโยชน์จากยาวิญญาณโลหิตระดับสูงสุดนี้อย่างสมเหตุสมผลเขาก็อาจจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วหญ้ามีโลหิตระดับสูงสุดชิ้นนี้เพียงชิ้นเดียวก็เพียงพอสำหรับเขาที่จะใช้มันบ่มเพาะเป็นเวลาหลายพันปีเก็บมันเอาไว้ก่อนค่อยหาวิธีใช้มันทีหลังเย่เทียนคิดกับตัวเองหลังจากนั้นเย่เทียนก็ไปล่าสัตว์ร้ายระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวอีกหนึ่งตัวในทันทีที่เขาเจอมันเขาก็สังหารมันอย่างรวดเร็วแต่ในครั้งนี้เขาไม่รับสมบัติล้ำค่ามากเกินไปเห็นได้ชัดว่าเขาโชคดีแล้วที่ได้รับหญ้าวิญญาณโลหิตระดับสูงสุดมาในโลกที่ห้าเย่เทียนได้เข้ามาในโลกแห่งนี้แล้วแต่เมื่อเขาเข้ามาเขาก็พบว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนักซึ่งมันมีสัตว์ร้ายอยู่จำนวนน้อยมากและมันก็ด้อยกว่าโลกอื่นอย่างเห็นได้ชัดผู้ทำการทดสอบคุณจะต้องอยู่รอดในโลกที่ห้าเป็นเวลาหนึ่งวันเต็มถึงจะถือว่าผ่านการทดสอบเสียงวิญญาณประดิษฐ์ดังขึ้นมาอยู่รอดให้ได้ภายในหนึ่งวันดังนั้นเหรอเย่เทียนเข้าใจความหมายของคำพูดนี้เป็นอย่างดีมีสัตว์ร้ายเพียงร้อยตัวในโลกใบที่ห้าแต่สัตว์ร้ายมากกว่าแปดสิบตัวนั้นเป็นสัตว์ร้ายระดับสูงสุดในขอบเขตสิบดาวพวกมันดูไม่ไกลจากพลังต่อสู้ของแม่สวรรค์หนึ่งดาวและสัตว์ร้ายตัวอื่นล้วนแต่เป็นแม่สวรรค์หนึ่งดาวทั้งสิ้นและบางตัวก็เป็นถึงขั้นปราชญ์ของระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวและเย่เทียนก็ถูกค้นพบโดยสัตว์ร้ายในทันทีในตอนที่เขาเข้ามาเดิมทีสัตว์ร้ายพวกนี้ได้ถูกผนึกไว้ในค่ายกลแต่ในขณะนี้ค่ายกลได้ถูกทำลายลงแล้วดังนั้นพวกมันทั้งหมดจึงได้พุ่งเข้ามาหาเย่เทียนในทันทีภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ผู้ตนทั่วไปจะสามารถอยู่รอดได้และประเด็นหลักก็คือโลกใบนี้ไม่ได้มีทรัพยากรที่ดีที่แห่งนี้เป็นทวีปที่รกร้างและมันก็ไม่น่าจะมีทรัพยากรใดๆเห็นได้ชัดว่าสองสามโลกแรกก็คือโลกสมบัติส่วนโลกหลังก็คือโลกของการทดสอบความแข็งแกร่งที่แท้จริงและมันจะไม่ได้รับทรัพยากรอีกต่อไปมันก็คงจะถูกต้องตามนี้เพราะตามระดับของโลกแล้วพอถ้าโลกก่อนหน้ามีทรัพยากรมากเท่าไรโลกต่อไปก็ต้องมีทรัพยากรที่มากยิ่งขึ้นแต่พระเจ้ากีเรนก็คงจะไม่อยากเสียทรัพยากรมากเกินไปการสูญเสียทรัพยากรมากเกินไปมันไม่ใช่การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่แต่เขาจะไม่สามารถหาลูกศิษย์ที่มีศักยภาพสูงได้เย่เทียนคิดเช่นนี้ในตอนนี้เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายมากมายถึงแม้จะเป็นเขาที่อยู่ในระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวขั้นสูงสุดก็ไม่สามารถรับมือได้ทั้งหมดและเขาอาจจะถูกปิดล้อมจนตกตายเลยก็ได้แต่เย่เทียนไม่ได้เกรงกลัวเลยในเวลานี้มันเพียงพอแล้วที่จะสามารถทดสอบความสามารถของพลังจิตอันยิ่งใหญ่ความเป็นอมตะเย่เทียนหัวเราะออกมาตุ้มสัตว์ร้ายระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวได้โจมตีเข้ามาแต่เย่เทียนก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงการโจมตีพวกนี้เขาไปใช้งานพลังจิตอันยิ่งใหญ่ความเป็นอมตะเพื่อต้านทานสัตว์ร้ายในระดับแม่สวรรค์เหล่านี้ตุ้มเย่เทียนถูกกระแทกออกไป และเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนักแต่สัตว์ร้ายระดับนักสวรรค์ตอนนั้นพวกมันต่างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะถูกโจมตีด้วยพลังสิทธิ์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ของเย่เทียนยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเย่เทียนมองไปที่ร่างกายของตัวเองซึ่งเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆบนร่างกายของเขาเลยการโจมตีเมื่อครู่นี้ถูกสกัดกั้นโดยพลังสิทธิ์ความเป็นอมตะยิ่งใหญ่หลังจากนั้นเย่เทียนก็เริ่มล่าสังหารสัตว์ร้ายเหล่านี้โดยอาศัยพลังสิทธิ์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่เพื่อต่อสู้กับพวกมันอย่างเมามันในตอนแรกเย่เทียนเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดแต่ในตอนหลังเขาอาศัยพลังสิทธิ์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ดาบสังหารพระเจ้าอาณาเขตต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลดาบพากระหนและทักษะอื่นในการได้สังหารสัตว์ร้ายทีละตัวเมื่อเกือบจะครบกำหนดหนึ่งวันก็เป็นเย่เทียนที่ยืนเหลือเพียงแค่คนเดียวในโลกใบนี้ส่วนสัตว์ร้ายตัวอื่นทั้งหมดนั้นพวกมันล้วนถูกเย่เทียนสังหารไปหมดแล้วในเวลานี้เย่เทียนรู้สึกอ่อนล้าไปอย่างมากและเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บแต่มันก็เป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ได้ร้ายแรงความสามารถของพระสิทธิ์ความเป็นอมตะนั้นน่ากลัวมากเกินไปและด้วยพระสิทธิ์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่มันทั้งสองก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เขาไม่สนใจการถูกปิดล้อมเย่เทียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากนั้นสักพักเสียงของวิญญาณประดิษฐ์ก็ได้ดังขึ้นผู้ทำการทดสอบขอแสดงความยินดีกับคุณที่สามารถผ่านโลกที่ห้าไปได้และตอนนี้คุณก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นสาวกที่ลงทะเบียนของพระเจ้ากิเลนแล้วข้าจะไปต่อที่โลกที่หกเย่เทียนกล่าวออกมาเพราะเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสิทธิ์ลงทะเบียนของตัวตนเช่นพระเจ้ากิเลนเลยเขามายังที่นี้เพียงเพื่อรับทรัพยากรเท่านั้นแต่เขาก็รู้ดีว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถทะลวงผ่านโลกที่หกได้ตามการคาดเดาของเขาการที่จะสามารถทะลวงผ่านโลกที่หกได้นั้นจะต้องมีพลังรบของระดับแม่สวรรค์สองดาวไปอย่างน้อยและการจะทะลวงผ่านโลกใบที่เจ็ดนั้นอาจจะต้องใช้พลังรบของแม่ทัพสวรรค์สามดาวแต่ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรเขาก็จะต้องลองดูและถ้าโลกใบที่หกมีทรัพยากรอยู่ด้วยแม้ว่าเขาจะไม่สามารถผ่านมันไปได้แต่มันก็นับว่าเป็นกำไรมากแล้วตกลงวิญญาณประดิษฐ์ของวิหารตอบสนองและเคลื่อนย้ายเย่เทียนเข้าสู่โลกที่หกในทันทีเมื่อเย่เทียนได้เข้าสู่โลกที่หกเขาก็เริ่มทำการสำรวจในทันทีแต่เขาก็พบว่าสัตว์ร้ายในที่นี้นั้นมีไม่มากนักพวกมันทั้งหมดมีเพียงสิบตัวเท่านั้นและสัตว์ร้ายทั้งสิบตัวเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสัตว์ร้ายระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวขั้นสูงสุดในแง่ของพลังลมปราณหากรวมพวกมันทั้งสิบเข้าด้วยกันแม้แต่แม่ทัพสวรรค์สองดาวระดับทั่วไปก็ไม่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วแม่ทัพสวรรค์หนึ่งดาวถึงแม่ทัพสวรรค์สามดาวควรจะมีความแตกต่างกันอย่างมากแต่ในความเป็นจริงความแตกต่างของพลังต่อสู้ในขอบเขตเล็กนั้นมันไม่ได้ใหญ่เกินไปมันมีเพียงแม่สวรรค์สามดาวและแม่ทัพสวรรค์สี่ดาวเท่านั้นที่มีความแตกต่างกันอย่างแท้จริงนอกจากนี้สัตว์ร้ายทั้งสิบตัวเหล่านี้ก็ยังมีพรสวรรค์พิเศษหนึ่งอย่างอีกด้วยภาพลักษณ์ของกิเลสสำหรับพรสวรรค์นี้เย่เทียนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ในไม่ช้าเขาจะรู้มันเองตุ้มตุ้มตุ้มสัตว์ร้ายทั้งสิบได้ใช้พรสวรรค์ภาพลักษณ์ของกิเลนพร้อมเพรียงกันทันใดนั้นปีศาจยูนิคอร์นขนาดใหญ่ก็เกิดขึ้นในความว่างเปล่ามันมีกลิ่นอายของออร่าอันยิ่งใหญ่เหมือนกับพระเจ้าที่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้จากนั้นยูนิคอร์นทั้งหมดก็รวมเข้าด้วยกันยูนิคอร์นทั้งสิบตัวรวมกันกลายเป็นหนึ่งยูนิคอร์นเปลี่ยนจากภาพลวงตากลายเป็นของจริงและออร่าของมันก็น่าหวาดกลัวยิ่งขึ้นเย่เทียนที่อยู่ห่างออกไปนั้นก็ยังรู้สึกถึงการกดทับอันน่าหวาดกลัวเป็นเรื่องยากแล้วเย่เทียนถึงกับขมวดคิ้วเดิมทีสัตว์ร้ายยูนิคอร์นทั้งสิบตัวนี้ก็เทียบได้กับแม่ทัพสวรรค์สองดาวแต่ตอนนี้พวกมันได้แสดงการหลอมรวมร่างของยูนิคอร์นแล้วพวกมันในตอนนี้น่าจะสามารถที่จะต่อกรกับแม่ทัพสวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดได้ตุ้มเท้าของยูนิคอร์นก็ได้เข้าไปในความว่างเปล่าเย่เทียนได้ใช้อาณาเขตต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลภาพนิมิตบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลและทักษะวิธีการป้องกันมากมายทั้งหมดของเขาและยังโจมตีออกไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์การทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่และเปิดใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ความเป็นอมตะแต่เขาก็ไม่สามารถหยุดยั้งมันได้เลือดคำโตพุ่งออกมาจากปากของเย่เทียนและตอนนี้ก็ปรากฏรอยแตกร้าวขึ้นภายในร่างกายของเขาซึ่งมันนับว่าเป็นอาการบาดเจ็บสาหัสหากเป็นแม่ทัพสวรรค์หนึ่งดาวคนอื่นในตอนนี้พวกเขาก็คงจะถูกสังหารด้วยการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียวมันมีความแตกต่างไม่มากนักระหว่างแม่ทัพสวรรค์หนึ่งดาวขั้นสูงสุดกับแม่ทัพสวรรค์สองดาวขั้นต้นแต่ช่องว่างระหว่างแม่สวรรค์หนึ่งดาวขั้นสูงสุดกับแม่สวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดนั้นยิ่งใหญ่เกินไปขีดจำกัดพลังการต่อสู้ของเย่เทียนก็คือแม่ทัพสวรรค์หนึ่งดาวดังนั้นปกติแล้วมันจึงเป็นการยากที่เขาจะสามารถต่อสู้กับสัตว์ร้ายทั้งสิบตัวนี้พร้อมกันได้พลังสิทธิ์ความเป็นอมตะอันยิ่งใหญ่เย่เทียนใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อระดมพลังสิทธิ์ความเป็นอมตะอันยิ่งใหญ่ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็วแต่การโจมตีของยูนิคอร์นทั้งสิบนั้นรวดเร็วจนเกินไป และเย่เทียนก็ไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะมันได้เลย ตุ้มตุ้มตุ้มภายใต้การโจมตีที่หนักหน่วงในที่สุดเย่เทียนก็ทนไม่ได้อีกต่อไปพราสิทธิ์เห็นกวงความเร็วของเย่เทียนพุ่งสูงขึ้นในทันทีและเขาก็หลบหนีออกไปอย่างรวดเร็วพูดกันตามตรงแล้วสัตว์ร้ายทั้งสิบตัวนี้ยังคงอยู่ในระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวขั้นสูงสุดดังนั้นความเร็วของพวกมันจึงไม่ได้รวดเร็วมากนักและพวกมันก็ไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้แม้พวกมันจะเคลื่อนไหวร่วมกันก็ตามแต่เย่เทียนนั้นมีความเร็วของปรสิตเห็นกวงไม่มีใครในระดับเดียวกันที่จะสามารถเทียบเคียงกับความเร็วของเขาได้เว้นแต่ว่าคนผู้นั้นจะได้ฝึกฝนพลังสิทธิ์อันยิ่งใหญ่หนึ่งในสามพันและมันจะต้องเป็นพลังสิทธิ์ประเภทความเร็วที่ค่อนข้างทรงพลังนี่เราค่อนข้างโกงไปหรือไม่เย่เทียนคิดกับตัวเองพระเจ้าเกเรนคงไม่คาดฝันว่าจะมีใครสักคนในจาฟาที่สามารถฝึกฝนพลังสิทธิ์เหินกวางได้ที่มันควรจะอยู่ในความโกลาหลเท่านั้นถ้าหากคุณไม่มีพรสวรรค์ด้านความเร็วที่เป็นหนึ่งในพลังสิทธิ์ทั้งสามพันคุณก็จะต้องมีพลังการต่อสู้ระดับในสวรรค์สองดาวขั้นปลายหรือสูงมากกว่านั้นคุณถึงจะมีความหวังที่จะสามารถผ่านโลกที่หกไปได้หลังจากสามารถหลบหนีได้แล้วเย่เทียนก็ใช้เวลาที่เหลือในการฟื้นตัวและภายใต้การฟื้นตัวของพลังสิทธิ์ความเป็นอมตะอันยิ่งใหญ่เย่เทียนก็สามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วต่อจากนั้นเขาก็ไปท้าทายสัตว์อสูรทั้งสิบตัวอีกครั้งข้าจะทำลายพวกเจ้าเย่เทียนตั้งใจอย่างแน่วแน่พลังสิทธิ์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ทักษะดาบมีดสังหารพระเจ้าเขตแดนต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลภายใต้การโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่ายูนิคอร์นทั้งสิบตัวนี้ไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไปและหลังจากการต่อสู้กันเกือบทั้งวันยูนิคอร์นตัวแรกก็ล้มลงและตามมาด้วยยูนิคอร์นตัวที่สองและยูนิคอร์นตัวที่สามและในที่สุดยูนิคอร์นตัวสุดท้ายก็ร่วงโรยหลังจากที่ยูนิคอร์นตัวที่สิบร่วงโรยลูกบอลเลือดสีทองทั้งสิบลูกก็ลอยขึ้นมาจากนั้นลูกบอลเลือดสีทองสิบลูกก็รวมรวมเป็นลูกบอลลูกเดียวกลายเป็นหยดเลือดแท้สีแดงทองเป็นออร่าอันทรงพลังออกมากีเรนสายเลือดที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอเย่เทียนพึมพำนี่คือแก่นแท้ของเลือดที่แท้จริงของกีเรนที่ทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งมันมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากและมันก็ช่วยให้ผู้ตนสามารถควบคุมอารมณ์ของร่างกายและแม้แต่เปลี่ยนแปลงสายเลือดของพวกเขาได้แต่มันก็ไม่ได้เหมาะสมสำหรับเย่เทียนมันเป็นของดีอย่างหนึ่งแม้ว่าเราจะไม่ต้องการมันแต่เราก็สามารถมอบมันให้แก่ผู้สุดปฏิบัติการได้เขาจะต้องการมันแต่แน่นอนและหลังจากนั้นส่วนแบ่งในสมบัติที่เขาได้รับก็จะน้อยลง เย่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจากที่รับสายเลือดกิเลนที่แท้จริงมาแล้วเย่เทียนก็เข้าสู่โลกใบที่เจ็ดเพื่อทำการทดสอบและโลกใบที่เจ็ดก็คือโลกใบสุดท้ายเย่เทียนได้ถูกส่งเข้าสู่โลกใบที่เจ็ดด้วยน้ำมือของวิญญาณประดิษฐ์ของวิหารกิเลนหลังจากจะเข้าสู่โลกใบที่เจ็ดแล้วเย่เทียนถึงกับต้องตะลึงเพราะมันมีสัตว์ร้ายกิเลนเพียงตัวเดียวในโลกใบนี้และรัศมีออร่าของมันก็เกินกว่าสัตว์ร้ายยูนิคอร์นก่อนหน้านี้ไปอย่างมากอสูรกิเลนระดับแม่สวรรค์สูงสุดอย่างนั้นเหรอในตอนนี้เย่เทียนเคร่งขรึมไปอย่างมากในโลกที่หกนั้นที่เขาจะสามารถเอาชนะได้มันก็เป็นเพราะเล่ห์เหลี่ยมแต่นี่คือสัตว์ร้ายกิเลนระดับแม่สวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดอย่างแท้จริงและความเร็วของมันก็คงจะไม่ช้าอย่างแน่นอนและเมื่อช่องว่างของความแข็งแกร่งมีขนาดใหญ่ในระดับหนึ่งความเร็วก็จะไม่ประโยชน์อะไรมากนักแค่ออร่าของคู่ต่อสู้ก็เพียงพอแล้วที่จะส่งผลต่อความแข็งแกร่งของเขามันจะทำให้ความเร็วของเขาถูกระงับและแม้แต่มิติและเวลาก็อาจจะถูกแช่แข็งซึ่งมันก็ส่งผลต่อความเร็วเช่นกันและมันก็เหมือนตามที่คาดการเอาไว้สัตว์ร้ายกิเลนได้ทำการเคลื่อนไหวก่อนมันโจมตีออกมาด้วยกรงเล็บอย่างรุนแรงและเย่เทียนก็ไม่สามารถจับมันได้อย่างสมบูรณ์ร่างกายของเขาถูกแยกออกโดยตรงและหลังจากการโจมตีอีกครั้งหนึ่งร่างกายของเย่เทียนก็ถูกระเบิดออกแต่เขาก็ไม่ได้ตายแค่กลายเป็นจุดแสงจุดหนึ่งในช่วงเวลาต่อมาเย่เทียนก็ได้กลับไปที่ห้องโถงวิหารกิเลนและได้พบกับวิญญาณประดิษฐ์ของวิหารกิเลนอีกครั้งผู้ทำการทดสอบยินดีด้วยคุณสามารถผ่านโลกที่หกไปได้คุณเต็มใจที่จะเป็นศิษย์สายตรงของพระเจ้ากิเลนหรือไม่วิญญาณประดิษฐ์ของวิหารกิเลนกล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้นอะไรกันศิษย์สายตรงอย่างนั้นเหรอเย่เทียนถึงกับตะลึงไม่ใช่ว่ามันจะต้องผ่านโลกใบที่เจ็ดเพื่อจะเป็นศิษย์สายตรงไม่ใช่เหรอวิญญาณประดิษฐ์ของวิหารกิเลนตกตะลึงไปครู่หนึ่งและหลังจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาในทันทีผู้เข้าร่วมการทดสอบคนก่อนควรจะบอกเรื่องนี้แก่เจ้าใช่หรือไม่อันที่จริงสำหรับคนทั่วไปก็ต้องผ่านโลกใบที่เจ็ดเพื่อจะกลายเป็นศิษย์สายตรงแต่กับเจ้านั้นมันไม่ใช่แบบนั้นศักยภาพของเจ้านั้นดีเกินไปและเจ้ายังสามารถฝึกฝนพลังจิตได้ถึงสามชนิดซึ่งนับว่าเป็นอัจฉริยะระดับแนวหน้าในความโกลาหลหากเจ้าเต็มใจที่จะเป็นศิษย์สายตรงของพระเจ้ากิเลนเจ้าจะต้องได้รับทรัพยากรจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างแน่นอนและพระเจ้ากิเลนก็จะพยายามฝึกฝนเจ้าด้วยทุกอย่างที่มีเป็นแน่แล้วทำไมท่านถึงดูตื่นเต้นจังเย่เทียนกล่าวถามเพราะหากเจ้าได้เป็นศิษย์สายตรงข้าก็จะสามารถออกจากจาวานนี้ได้วิญญาณประดิษฐ์ของวิหารกิเลนกล่าวตามตรงแม้ว่าเขาจะเป็นวิญญาณประดิษฐ์แต่เขาก็มีความรู้สึกนึกคิดเช่นกันและมันก็น่าเบื่อเกินไปที่อยู่ในจาวานและเขาก็ไม่สามารถออกจากวิหารไปได้เพราะถ้าเขาออกไปจากวิหารกิเลนเขาก็จะถูกต้นกำเนิดของจาวานลบทิ้งในทันที เอาละครับจบไปแล้วครับผมตอนนี้ค้างที่หน่อยนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันตอนหน้าดีกว่านะครับว่าเย่เทียนจะได้อะไรจากพระเจ้าเกเรนหรือไม่นะครับผมแล้วเย่เทียนจะยอมรับเป็นศิษย์สายตรงของพระเจ้าเกเรนหรือไม่นะครับเอาไว้มาชมกันต่อตอนหน้านะครับผมเอาละครับถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยมาที่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเด็กร้อยครับของครับ